การที่มีความตั้งใจมโนปณิธานเนี่ยมันเหมือนเราเนี่ยตั้งจิตอธิษฐาน ใช่ไหม ตั้งแต่เป็นนายเรือ นะที่อยู่ในเรือสำเภาเนี่ยที่พาแม่ไปด้วยเนี่ยนะที่เป็นลูกกตัญญูนะไม่อยากจะมีครอบครัวอยากจะดูแลแม่ นะแล้วก็พอเรืออับปางแล้วเนี่ยก็ยังห่วงแม่ยังพยายามว่ายน้ำพาแม่ข้ามมหาสมุทรพาแม่ให้รอดได้ ด้วยปณิธานนั้นนะด้วย พลังแห่งความกตัญญูด้วยความเป็นมหาบุรุษขนาดนั้นเนี่ยที่มีความกตัญญูเป็นพื้นฐานเนี่ย ผมก็เห็นนะผมนี่เขาเกิดมานานก่อนหน้านั้นก็ไปไปดลจิตดลใจให้เกิดแรงบันดาลใจในการเป็นพระพุทธเจ้า ในเรือผู้นั้นเนี่ยที่มีความกตัญญูก็ตั้งจิตปรารภขึ้นเลยว่าเนี่ยเราพ้นแล้ว ก็อยากจะให้สัตว์อื่นพ้นด้วยนะเราข้ามได้แล้วก็อยากให้สัตว์อื่นข้ามได้ได้ด้วยเรารู้แล้วก็อยากให้สัตว์อื่นรู้ได้ด้วยอะไรเงี้ย งั้นในตอนนั้นเนี่ย ก็เลยเกิดแรงบันดาลใจนะเกิดแรงบันดาลใจจากการดลจิตดลใจขึ้นมาของพรหมแต่อาจจะเกิดปณิธานที่เกิดจากในใจขึ้นจริงๆว่าการที่รู้เรื่องราวของความเป็นไปของพระพุทธเจ้าเนี่ยมีมาไม่รู้เท่าไหร่เพราะไม่ใช่ว่ามีแค่พระพุทธเจ้ามีอยู่แค่นี้พระพุทธเจ้ามีเยอะแยะไปหมด ใช่ไหม ในการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏนี่ยาวพระพุทธเจ้าก็มีหลายพระองค์นะแต่การที่เราจะออกได้เนี่ยเราเนี่ยจะต้องเจอพระพุทธเจ้านะเจอผู้ที่จะเสียสละบำเพ็ญบารมีมาตรัสรู้แล้วก็มาสอนเราแล้วก็จะต้องมีปณิธานอย่างเนี้ย นะ งั้นถ้าเกิดใครที่เห็นในเรื่องของ ปณิธานของพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยงั้นเราก็จะต้องมีปณิธานในตัวเราเองนะเราถึงจะเป็นคนกล้าเป็นคนที่มีความอาถรรพ์เนี่ยงั้นการตั้งจิตอธิษฐานทั้งหลายเนี่ยในการที่เราจะบำเพ็ญในเรื่องของทานเรื่องของศีลในเรื่องของสมาธิในเรื่องของปัญญาเนี่ยเราก็จะต้องมีความมุ่งมั่น ในการที่เราจะ ไปสู่ที่สุดแห่งทุกข์ ไม่งั้นเนี่ยไม่เรียกว่าเป็นการบำเพ็ญบารมีนะไม่งั้นศีลของเราทานของเราเนี่ยก็จะเป็นแค่ทานทั่วๆไปเป็นศีลทั่วๆไปที่เหมือนกับนักปราชญ์ผู้รู้ทั้งหลายเนี่ยที่เขาสอนกัน นะ แต่จะไม่เป็นการที่เรารักษาศีลไม่เป็นการที่เราจะทำทานหรือแม้แต่เรื่องของสมาธิเนี่ยที่จะเป็นทานศีลสมาธิหรือในเรื่องของปัญญาเนี่ยเพื่อความหลุดพ้นเพื่อความเป็น พ้นจาก กิเลสทั้งหลาย เป็นพระอรหันต์นะแต่จะเป็นพระอรหันต์ในระดับพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอัครมหาสาวกหรือจะเป็นพระอรหันต์ในระดับปกติสาวกนี่ก็อยู่ที่เราตั้งจิตอธิษฐานงั้นมโนปณิธานนี่สำคัญมากที่ต้องย้ำย้ำย้ำเป็นอธิษฐานอยู่ในใจเป็นอธิษฐานบารมี ที่ไม่ถอนใช่ไหมแล้วเราก็สามารถเปล่งวาจามาว่าเนี่ยเราเนี่ยตั้งความปรารถนาอย่างนั้นพระพุทธองค์เนี่ยตั้งมโนปณิธานแล้วก็พบพระพุทธเจ้าเห็นแสนแสนองค์แล้วก็มาปฏิบัติ เพื่อที่จะสะสมนะในความเป็น พุทธะเนี่ยผู้ที่จะออกจากทุกข์ได้ นะวจีปณิธานก็เหมือนกันเมื่อกล่าววจีออกมาแล้วเนี่ยโหมันยิ่งตอกย้ำ แต่ก็ยังไม่แน่นอนนะถ้าใครที่ตั้งความปรารถนาด้วยมโนปณิธานแล้วก็วจีปณิธานเนี่ยแล้วก็ปฏิบัติซ้ำกับพระพุทธเจ้าหลายพระองค์เนี่ยแล้วก็ตั้งความปรารถนาแน่วแน่นะแล้วก็เดินตามรอยบาทของพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆนะแล้วก็ ตั้งแล้วก็หยุดเอาไว้นะเพื่อที่ว่าจะไม่ตัวเองเนี่ยข้ามไปสู่ความเป็นพระอรหันต์ก็คือเราเนี่ยจะต้องปฏิบัติจนกระทั่งถึงสังขารุเบกขาญาณหรือการที่เราเนี่ยสามารถ เจริญวิปัสสนาจนกระทั่งเราเนี่ย ทำได้ดีแล้ว พร้อมแล้วที่จะบรรลุแล้วก็หยุดไว้หลายๆครั้ง งั้นอันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะต้องมามองว่าเนี่ยเราเนี่ย ต้องมีความเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวแล้วก็มุ่งมั่นแล้วก็ตั้งจิตจริงๆ